สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมโจณัฐเดชนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ไหนหรอ อยู่ที่ประเทศจีนเมืองเซินเจิ้นนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมาในจุดที่สุดยอดที่สุด เพราะว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งอันดับหนึ่งนั่นก็คือนะครับ เอาหมุน3องศานั่นก็คือ มาบุญครองของจีนนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่ามีของนานาชนิดนี่ราคาพิเศษมากๆเลยนะเขาบอกว่าของที่นี่นะครับ ก๊อปทุกอย่างนะฮะมีจริงอยู่อย่างเดียวคือคนซื้อกับคนขายเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ขำดีนะครับอ้าวงั้นมาดูบรรยากาศนิดนึงนะครับ ห้างนี้คนเยอะมากเลยนะครับ อ้าวไปทางนี้บ้าง <laughs> ครับห้างนี้ก็เป็นห้างที่มีนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งมีชาวอาเจลนะครับ ถอยนะครับแท็บเล็ตนะครับราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช้ได้กี่วัน <laughs> นะครับ ถ้าใช้ได้2-3วันนี่คงไม่คุ้ม แต่ถ้าเกิดว่าใช้ได้เป็นปีนี่ถูกมากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่นี่ก็เป็นแหล่งนะครับที่เรียกว่าแหล่งรวมของก๊อปนะครับ คุณภาพเกรดดีนะครับ แล้วก็เรียกว่าแพร่หลายนะครับ แล้วก็ทำกันเป็นล่ำเป็นสันมากๆเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าถ้าเกิดท่านเป็นคนที่ชอบของถูกนะครับและของก๊อปนะครับ แบรนด์เนมดังๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเครื่องหนัง หรือจะเป็นพวก เครื่องแต่งตัวนะครับ ที่นี่สุดยอดมากมีแบรนด์เนมดังๆ เพียบเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปที่โรงแรมนะครับแล้วไปดูการแสดงนะครับของ เมืองเซินเจิ้นประเทศจีนนะครับ ก็เป็นเมืองที่อยู่ติดกับฮ่องกงในวันนี้ก็จะอยู่กับ เมืองจีนนะครับ2วันละนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะไปเที่ยวฮ่องกงกันอีก 2 วันนะครับ มาทริปเจลทริปนี้ก็ เป็นอะไรที่แบบเป็นประสบการณ์นะครับ เคยได้ยินนะครับ พวกแท็บเล็ตเซินเจิ้นนะครับของจีนราคาถูกอยู่ที่นี่ทั้งนั้นเลยนะครับเมื่อกี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่เป็นชาวไทยก็บอกว่ามาที่นี่ก็ต้องถอยนะครับ แต่ผมก็ไม่กล้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมจะต้องถอยนาฬิกาหรือแท็บเล็ตแล้วใช้ได้ นาฬิกาหนึ่งเรือนก็ถูกมากนะครับ ชื่อ โรเล็กซ์นะครับโรเล็กแต่ว่าบางคนบอกว่าเป็นเหล็กโลมากกว่า เพราะว่า ใช้ได้ 3-4 วันก็อาจจะหยุดเดินได้นะครับงั้นผมไม่ขอเสี่ยงนะครับอ่ะเป็นประสบการณ์แล้วกันอ้าวก่อนจะจากกันหมุนรอบอีกหนึ่งรอบ เอาอีกรอบหนึ่ง โอเคบ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปถัดไป